闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情線、ざれ言などは吐き捨て。
待ちに待ってた夏祭り、揺れる提灯薄明かり、今宵だけのブレイクをさあ
一気に行くべ。はい。
宴の始まりだ。
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาเล่าสรุปสไลม์ สิบสามจุดหก ต่อกันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีชื่อว่าชัยชนะของเซกิออนและคุมาระนั่นเองนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปฟังเนื้อเรื่องพร้อมๆกันเลยนะครับ ทางด้านของคุมาระนั้น เธอกำลังเฝ้ารอคันซัสอย่างเคียดแค้น เธอคิดไปถึงอดีตที่เธอเคยอยู่ในหมู่บ้านภูตมารกับแม่ของเธอ ที่เป็นนายเฮดรุ่นก่อน หมู่บ้านของเธอล่มสลายเพราะความโลภและความเข้าใจผิด แม่ของเธอถูกคันซัสฆ่าตาย ส่วนเธอก็ถูกขายไปเป็นทาสของเคลแมน ในวันนี้เธอจะต้องแก้แค้นคันซัสให้ได้ ทางด้านของคันซัสที่มาถึงหน้าห้องบอส และเห็นคุมาระปรากฏตัว เขาก็จำได้ทันทีว่าคุมาระคือจิ้งจอกที่เขาเคยขายให้กับเคลแมน ความงามของคุมาระในตอนนี้นั้น เรียกได้ว่าสามารถล่มประเทศและล่มเมืองได้เลยก็ว่าได้นะครับ เขาถึงเสนอให้คุมาระมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเขา คุมาระที่ได้ยินแบบนั้นก็โกรธมาก เธอได้เสกให้ภูตรับใช้ของเธอออกมาหนึ่งตัว นั่นก็คือเบียร์คุเอ็น ลิงเผือกนั่นเองนะครับ ส่วนคันซัสเองก็ไม่ยอมน้อยหน้านะครับ เขาอัญเชิญภูตมารขึ้นมาสามตน แต่ละตนเคยเป็นสัตว์ภูตของแม่ของคุมาระทุกตัวนะครับ คุมาระเธอแปลกใจและตกใจมาก ว่าทำไมสัตว์ภูตของแม่เธอถึงได้ไปอยู่กับคันซัส เธอจึงเสกภูตมารอีกสองตนขึ้นมา เพื่อให้จำนวนมันเท่ากันนะครับ ส่วนคันซัสก็อวดเบ่งถึงพลังของตนที่สามารถช่วงชิงของคนอื่นมาได้ เขาดูถูกคุมาระว่าในตอนนี้คุมาระก็แค่จิ้งจอกตัวน้อยที่ไม่มีประสบการณ์ เสกภูตมารได้แค่สามตัวต่างกับนายเฮดรุ่นก่อนที่เป็นแม่ของคุมาระที่เสกภูตมารได้ถึงห้าตัว คุมาระที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เสกภูตมารทั้งแปดตัวของเธอออกมาจนหมด คันซัสตกใจแทบตาถลน เพราะไม่คิดว่าจิ้งจอกที่อายุแค่ไม่กี่ร้อยปี จะมีสัตว์ภูตรับใช้ถึงแปดตัว แต่คันซัสก็คลายความกังวลไปในทันที เพราะเขามีไม้ตายอยู่ เขาบอกกับคุมาระถึงเหตุผลที่เขาขายเธอให้กับเคลแมนอย่างไม่เสียดาย นั้นเป็นเพราะอะไร ไม่รอช้า เขาก็ให้คำตอบกับคุมาระ คันซัสเรียกภูตมารทั้งหมดกลับไป แล้วอัญเชิญใครคนหนึ่งออกมา หญิงสาวหน้าตางดงาม แต่อาบย้อมไปด้วยออร่าสีดำ หางจิ้งจอกห้าพวง แม่ของคุมาระนั่นเองนะครับ คุมาระตกใจจนไปไม่ถูก ที่ได้รู้ว่าแม่ของเธอถูกคันซัสเอาไปเป็นผู้รับใช้ ในตอนนี้แม่ของเธอนั้นไม่เหลือเค้าความใจดีอยู่เลย บนใบหน้านั้นมีแต่ความโกรธเกรี้ยว แต่คุมาระก็ปล่อยวางในที่สุด เธอส่งยิ้มหวานให้กับคันซัสและกล่าวออกไปว่า ในตอนนี้เธอได้รับชื่อมาแล้ว และชื่อของเธอคือคุมาระ ได้โปรดให้เขาเรียกชื่อเธอด้วย คันซัสที่ได้ยินว่าคุมาระมีชื่อก็ช็อกเกร็ง จิ้งจอกแปดหางแถมมีชื่อ แบบนี้มันยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดอีกไม่ใช่เหรอ แต่ไม่ทันที่คันซัสจะได้เอื้อนเอ่ยอะไร พวงหางทั้งแปดของคุมาระก็สะบั้นร่างกายของคันซัสอย่างไม่ใยดีจนแหลกละเอียด ในชั่วพริบตาเดียวนั้นชัยชนะก็ตกมาอยู่ในมือของคุมาระอย่างงดงาม เธอได้กู้คืนศักดิ์ศรีของเธอคืนมาแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เธอจึงไม่โกรธเคืองอะไรอีก ในอีกด้านหนึ่ง ทางฝั่งของพลตรีมินิตที่เดินผ่านประตูมิติบิดเบี้ยวเข้ามา เขาก็ได้พบกับเหล่า Imperial Guardian ทั้งสามคนที่เพิ่งโค่นอลันแมนไปกำลังนั่งอยู่ในห้องห้องหนึ่งหน้าห้องบอสชั้นเจ็ดสิบพวกเขาสรุปข้อมูลที่สำรวจมาว่าในเขาวงกตนี้ไม่มีผู้ใดเหลือรอดแม้แต่คนเดียวเหลือแค่พวกเขาเท่านั้นและพวกเขาจะต้องไปต่อสู้กับบอสชั้นนี้ที่อยู่หลังประตูนั่นซึ่งประตูของห้องบอสจะเปิดในอีกไม่ช้าพวกเขาทั้งสี่คนก็นั่งออมแรงจนถึงเวลาที่ประตูเปิดออกภายในประตูนั้นคือมิติสีดำกว้างใหญ่ภายในมืดสนิทเรหะที่เป็นนักเวทก็รีบเสกไฟขึ้นมาเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางแต่พอแสงไฟได้ไปตกกระทบกับสิ่งรอบข้างของพวกเขากลิ่นอายอันตรายก็ได้โชยอบอวลไปทุกพื้นที่ทันทีภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าพวกเขาก็คือกองศพเหล่าทหารจักรวรรดิจำนวนนับหมื่นนับแสนคนกองท่วมหัวจนเหมือนภูเขาและที่ยอดบนสุดของกองศพนั่นมีใครคนหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ราวกับกำลังรับรู้ความเป็นไปรอบด้านกลิ่นอายอันตรายสุดขีดกดดันพวกเขาทั้งสี่คนจนเผลอคิดว่านี่มันตัวอะไรกันแน่แต่มินิตก็ได้ทำลายความเงียบลงในการพูดขึ้นมินิตคิดว่าเซกิออนคือจอมมารริมุรุเพราะเซกิออนสามารถปล่อยจิตคุกคามแห่งจอมมารออกมาได้เซกิออนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกโกรธขึ้นมาอย่างท่วมท้นเขากล่าวว่าช่างกล้าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับท่านริมุรุริมุรุเป็นตัวตนที่สูงส่งกว่านั้นภายในเสี้ยววินาทีนั้นเซกิออนก็เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วสังหารผู้บุกรุกทั้งสี่คนลงอย่างง่ายดายไม่ใช่ว่าสี่คนนั้นไม่ต่อสู้แต่เรียกว่าต่อสู้แล้วแต่ทำอะไรเซกิออนไม่ได้เลยต่างหากเหตุการณ์เมื่อครู่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำเซกิออนตัดหัวและผ่าร่างกายของสี่คนนั้นให้ตายลงราวกับตัดกระดาษเรียกได้ว่านี่แหละของจริงไม่พูดเยอะไม่รอช้าให้อีกฝ่ายตั้งหลักและไม่ปล่อยให้ช่องว่างของอีกฝ่ายเปล่าประโยชน์แต่ในเรื่องน่าหดหู่นั้นก็มีเรื่องน่าประหลาดใจอยู่อีกหนึ่งเรื่องกฤษณะที่เป็นหนึ่งใน Imperial Guardian ทั้งสามเขาสามารถหนีออกไปได้เนื่องจากกฤษณะที่ได้รับกำไลคืนชีพมาหนึ่งวงเป็นวงที่กาโดร่านำกลับไปเพื่อให้จักรวรรดิวิเคราะห์และสำรวจองค์ประกอบซึ่งกำไลนั้นกฤษณะก็ได้มาและเขาก็ใส่ไว้ที่ข้อมือตลอดในตอนที่เขาถูกเซกิออนตัดหัวจนตายนั้นกำไลคืนชีพที่เขาได้รับมาก็เปิดกลไกทำงานทันทีเขาคืนชีพและหนีออกไปได้นั่นเองอ้าวละครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสรุปสลาม สิบสามจุดหก นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้จะเป็นการสรุปที่สั้นแต่ก็เต็มไปด้วยเนื้อหาที่อัดแน่นนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับเวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องอะไรต่างๆทุกคนจะได้กดเข้ามาดูอย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ